นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาทำความเข้าใจในเบื้องต้น เกี่ยวกับระบบการทำงานของระบบสตาร์ทไฟฟ้า หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าสตาร์ทมือนะครับ คือในรถที่เป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้าหรือสตาร์ทมือเนี่ยนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์อยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่าตัวรีเลย์สตาร์ท นะซึ่งเรื่องของรีเลย์สตาร์ทเนี่ยคือครูเคยทำคลิปไปแล้วนะครับวิธีการเช็ครีเลย์นะแล้วก็มีรีเลย์สตาร์ทหลายๆแบบเนี่ยนะครับเอามาให้เอามาสาธิตอธิบายให้ฟัง แต่ก็อาจจะมีผู้ชมบางท่านเนี่ย ไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ทีแรกหรืออาจจะพลาดการรับชมตรงนี้ไป ก็เลยคอมเมนต์มาถาม มาแสดงความคิดเห็นอยู่บ่อยๆว่า รถของตัวเองเนี่ยนะครับที่เป็นสตาร์ทมือเนี่ยเดี๋ยวมันก็สตาร์ทติดได้บ้างไม่ได้บ้างนะล่าสุดก็บอกว่าเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทใหม่ไปแล้วเนี่ยอ่าก็เดี๋ยวติดบ้างไม่ติดบ้างครูก็เลยโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวครูมาอธิบายเอาแบบว่าเป็นวงจรที่ง่ายที่สุดนะครับอ่าไม่มีเรื่องของสวิตช์เบรกหน้าเบรกหลังมาเกี่ยวข้องอ่าโอเคนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแต่งตัวไม่สุภาพนะครับพอดีเป็นช่วงเย็นนะครับสอนเสร็จครูก็ไปวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน ในรถที่เป็นระบบสตาร์ทไฟฟ้าหรือสตาร์ทมือเนี่ยนะครับก็คือมันจะต้องมีแหล่งจ่ายไฟ นะซึ่งก็คือแบตเตอรี่ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะมีสายขั้วลบต่อลง ground หรือถ้าเกิดเป็นภาษาช่างบ้านๆก็คือสายดิน เสร็จแล้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะมีสายออกมาสองเส้นก็ได้คือเป็นเส้นเล็กเป็นสายเส้นเล็กกับเป็นสายเส้นใหญ่แต่ในที่นี้คือครูบอกว่าเอาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็จะมีสายออกมาหนึ่งเส้น เดี๋ยวครูให้ดูเส้นนี้ก่อนนะครับสายเส้นบนเนี่ยนะตรงนี้คือจุดบัตรกรี สายเส้นเนี้ยมันจะจ่ายไฟเนี่ยไปรอที่รีเลย์สตาร์ท ไปรอที่สะพานไฟหรือหน้า contact หรือหน้าสัมผัสแล้วแต่คุณจะเรียก นะ มารอจะเห็นว่าตอนนี้วงจรเนี่ยมันไม่ได้ต่อสะพานไฟไม่ได้ต่อ เพราะฉะนั้นไฟจากแบตเตอรี่ขั้วบวกอ่ะครูใส่เครื่องหมายเลยนะครับลบ บวก เมื่อสะพานไฟหรือหน้า contact ไม่ได้ต่อ ไฟก็ไม่สามารถวิ่งไปหาตัว M ก็คือตัวมอเตอร์สตาร์ท ส่วนท่านใดจะเรียกว่าไดสตาร์ทอันนั้นก็เรื่องของท่าน คือครูก็ไม่ไปข้องเกี่ยวกับท่าน แล้วที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทก็จะมีการต่อลง ground แต่จากวงจรเนี่ยคือครูก็เขียนให้ใหญ่โตมโหฬารให้เห็นเลยว่า ไฟจากแบตเตอรี่บวกมันวิ่งไปมอเตอร์ไม่ได้ เพราะว่าสะพานไฟหรือหน้า contact ยังไม่ได้ต่อ เข้าใจนะครับ มีไฟไปรอ ทีนี้เรากลับมาดูตรงขั้วบวกสายที่วิ่งออกมามีจุดตัดกรี เสร็จแล้วลงมาตัวเนี้ยก็คือฟิวส์นะอ่าครูใช้ง่ายๆ คือใช้ฟิวส์แค่ตัวเดียว มีฟิวส์ เสร็จแล้วไฟจากฟิวส์เนี่ยนะครับ จะวิ่งไปรออยู่ที่ main switch หรือสวิตช์กุญแจ นะครูก็ใช้ตัวย่อว่า เอช ดับเบิลยู สวิตช์ คุณก็จะเห็นอีกว่าตอนนี้ไฟก็มารออยู่ที่สวิตช์กุญแจ ไฟยังออกจากสวิตช์กุญแจไม่ได้ ส่วนในข้างบนไฟก็ไปรออยู่ตรงนี้ เราไม่ได้ซื้อรถมาจอดโชว์ เราซื้อรถเอามาวิ่งใช้งาน เพราะนั้นครูก็เอาลูกกุญแจเสียบ แล้วครูก็บิดไปที่ตำแหน่ง on อ่ะครูเขียนเครื่องหมาย on on พอ on ปุ๊บ ถ้าสวิตช์กุญแจเราไม่ได้เสีย ไอสะพานไฟหรือหน้า contact ในสวิตช์ก็จะทำไมครับ ต่อวงจร พอต่อวงจรเสร็จปุ๊บไฟมันก็จะวิ่งตามสายเส้นเนี้ยนะครับ เข้าไปที่รีเลย์ แล้วจะเห็นเลยว่าเนี่ยวิ่งไปปุ๊บไอ้นี่คือไม่ใช่ไส้เดือนหรือกิ้งกือนะครับ อันนี้คือขดลวดที่อยู่ในตัวรีเลย์ เดี๋ยวครูอธิบายทฤษฎีเสร็จแล้วเดี๋ยวครูไปพิสูจน์ให้ดูนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านขดลวด แล้วไฟเนี่ยก็จะมารออยู่ที่ตัวนี้ จะเห็นว่าสวิตช์ตัวนี้กับสวิตช์ตัวเนี้ยครูใช้สัญลักษณ์ไม่เหมือนกัน ถ้าสวิตช์ตัวแรกคือ on แล้วจะอยู่อย่างนั้น ถ้าจะให้มัน off คือต้องบิดกลับ แต่สวิตช์ตัวเนี้ยคือสวิตช์กดสตาร์ท ถ้ากดสะพานไฟหรือหน้า contact จะต่อ พอนิ้วออกมันจะเด้งกลับ ผ่านฟิวส์สวิตช์ on ไฟวิ่งต่อวิ่งผ่านขดลวด ไฟไปรออยู่ที่สวิตช์กดสตาร์ท พอทุกอย่างพร้อมเราก็ push กด พอกดปั๊บตัวนี้ก็จะทำไมครับต่อวงจร พอต่อวงจรไฟวิ่งผ่านขดลวดลงกาวได้ ตามหลักของช่างไฟฟ้าเขาบอกไว้ว่า เมื่อมีกระแสไฟวิ่งผ่านขดลวด ขดลวดอันเนี้ยจะแปรสภาพเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วมีแรงดึงดูด มีแรงเหนี่ยวนำแล้วแต่คุณจะใช้ศัพท์เรียก มันก็จะมีแรงดึงดูดไปดูดให้สะพานไฟหรือหน้า contact ตัวเนี้ยต่อวงจร จะได้ยินเสียงดังแป๊ก พอมันต่อวงจรไฟที่มันรออยู่มันก็จะวิ่งไปที่มอเตอร์สตาร์ท ไฟที่วิ่งผ่านมอเตอร์สตาร์ทสมมุติตอนนี้มอเตอร์สตาร์ทเราไม่ได้มีปัญหาไฟวิ่งผ่านมอเตอร์สตาร์ทลงกาวมอเตอร์ก็หมุน พอมอเตอร์หมุนมอเตอร์ก็จะไปขับเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็จะเกิดจังหวะดูดอัดระเบิดคายทำงานไป พอเครื่องยนต์สตาร์ทติด เราก็เอานิ้วออกจากปุ่มกดสตาร์ทสวิตช์ตัวนี้ก็จะเด้งกลับ พอสวิตช์มันเด้งกลับไปไฟมันวิ่งผ่านขดลวดได้อยู่แต่มันลงกาวไม่ได้ไม่ครบวงจร มันก็ไม่เกิดสนามแม่เหล็กไม่เกิดการเหนี่ยวนำ เพราะฉะนั้นไอ้หน้า contact อันนี้มันก็จะ ดีดกลับไป ก็ไม่มีไฟจ่ายไปที่มอเตอร์สตาร์ทมอเตอร์สตาร์ทเราก็ต้องทำไมครับหยุดหมุนหยุดการทำงานแต่เครื่องยนต์น่ะคือสตาร์ทติดไปแล้ว นะ ทีนี้เมื่อผ่านการใช้งานไป นะครับครูพูดเฉพาะถึงตัวรีเลย์นะครับ ผ่านการใช้งานไปถ้าขดลวดที่รีเลย์มันขาด ครูว่าสมมุติเอาขดลวดมันขาด มีไฟวิ่งผ่านขดลวดไม่ได้ คุณกดปุ่มสตาร์ทตัวนี้มันจะเกิดสนามแม่เหล็กเกิดการเหนี่ยวนำให้สะพานไฟหรือหน้า contact มาต่อวงจรได้ไหมครับ คำตอบก็คือไม่ได้ ในกรณีนี้ก็เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทตัวใหม่ไป นะซึ่งบอกแล้วเดี๋ยวครูพาไปพิสูจน์ให้ดูว่าไอ้ขดลวดรีเลย์ขาดหรือไม่ขาด แต่ในบางครั้งพอใช้งานไป นะขดลวดพวกนี้มันเสื่อมสภาพได้นะครับไฟวิ่งผ่านขดลวดได้ก็จริง แต่ว่าการเหนี่ยวนำเนี่ยมันเกิดได้น้อยแรงดึงดูดที่จะดึงให้หน้าสัมผัสมาแตะได้เต็มที่เนี่ยมันก็เกิดได้น้อย นะพูดง่ายๆคือรีเลย์มันเสื่อมมันทำงานได้แต่แรงดึงดูดมันน้อย มันก็ทำให้ไฟจากแบตเตอรี่จ่ายไปที่มอเตอร์สตาร์ทได้น้อย หรือที่ครูเคยเจอนะครับขดลวดไม่ขาดขดลวดไม่ได้เสื่อม แต่เกิดจากหน้า contact หน้าสัมผัสตรงเนี้ยมันไหม้ นะเวลาเรากดสวิตช์สตาร์ทได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานดังแป๊กชัดเจนเลยแต่ไฟเนี่ยมันไม่สามารถวิ่งผ่านได้เพราะว่าหน้า contact ข้างในมันไหม้มันสกปรก แล้วพวกเนี้ยโดยส่วนใหญ่ ถ้าเวลามันมีปัญหาเนี่ยคือเขาเปลี่ยนตัวใหม่ แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถส่วนตัวของของครูของลูกศิษย์ครูอย่างเงี้ยที่มีความรู้อยู่เนี่ย เราอาจจะผ่าตัวรีเลย์หรือแกะตัวรีเลย์เนี่ยมาขัดมาทำความสะอาดหน้า contact หน้าสัมผัสได้ ถ้าเป็นรถส่วนตัวนะครับแต่ถ้าเป็นรถชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเปลี่ยน เพราะถ้าเกิดว่าเอาออกมาขัดมาแกะมาทำความสะอาดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้อีกนานเท่าไหร่จะรับประกันยังไง นะครับนั้นโดยทั่วๆไปมีปัญหาคือเปลี่ยน ทีนี้เดี๋ยวจะไปพิสูจน์ให้ดูว่า อ่ามันเป็นอย่างที่ครูว่าไหมเพราะบางคนบอกว่าเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ติดได้เดี๋ยวก็ติดไม่ได้ ถ้าถามครูเนี่ยคือครูไม่อยากจะตอบหรอกว่าเป็นตัวนั้นเป็นตัวนู้นเป็นตัวนี้เพราะครูเคยพูดย้ำอยู่เสมอว่าถ้ารถมีปัญหาเนี่ยคือครูขอเอารถมาตรวจสอบแล้วหาสาเหตุ ถ้าถามมาแล้วตอบเนี่ยมันเหมือนครูเหวี่ยงแห นะมันก็ตอบไปเนี่ยไอ้นั่นไอ้โน่นไอ้นี่ใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้แล้วบางคนเนี่ยคือครูแค่บอกว่าให้ไปตรวจสอบแล้วเขาตรวจสอบไม่เป็นเขาก็ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยน พอซื้ออะไรมาเปลี่ยนแล้วมันไม่หาย ครูเนี่ยกลายเป็นแพ้รับบาปเลยก็ถามกับครูมาครูเขาบอกว่าสงสัยตัวนี้ก็ไปซื้อ เนี่ยแหละคือปัญหาครูถึงไม่อยากตอบครับคือขอตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นที่อะไรตัวไหนเช็คให้ชัวร์แล้วค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนอย่างนี้สบายใจกว่า นะโอเคนะครับตรงนี้นะคร่าวๆอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปพิสูจน์ให้ดูว่าของจริงเนี่ย ถ้าเราจะตรวจสอบเราก็มีแค่แบตเตอรี่มีสายไฟแล้วก็มี test lamp เครื่องมือง่ายๆ นะถ้าเราไม่ได้เปิดร้านประกอบอาชีพอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปซื้อหรอกเครื่องมือ test อ่ารีเลย์ตัวสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วครับเอาเครื่องมือง่ายๆแบตเตอรี่กับสายไฟไม่กี่เส้นก็เช็คได้ โอเคนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูจะไปเตรียมวิธีการตรวจสอบให้ดูนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะนะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้นะครับเวลาเช็คครูก็บอกว่าเราไม่มีมัลติมิเตอร์เราไม่ซื้อเราใช้สายไฟแบตเตอรี่ในรถแล้วก็หา test lamp มาตัวหนึ่ง test lamp ตัวนี้ที่ครูบอกว่าในเพจเขาขายตัวละหลักสิบบาท นะครับอ่า ขั้นแรกเลยนะครับถ้าเป็นรีเลย์ที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมันจะมีสองขั้วเล็กกับสองขั้วใหญ่ ไอ้สองขั้วเล็กนั่นคือขดลวดนะครับครูก็หาสายไฟมานะครับเสร็จแล้วครูก็แตะเช็คก่อนว่าขดลวดขาดไม่ขาดโดยคุณจะแตะบวกแตะลบก่อนก็ได้เดี๋ยวในที่นี้นะครับครูจะเอาสายสีแดงแตะแบตบวก แล้วเดี๋ยวสายสีดำแตะแบตลบครูจะแตะไปห้าทีแล้วคุณสังเกตนะครับว่าคุณจะต้องได้ยินเสียงรีเลย์เนี่ยมันดังห้าแต๊ก เอานะครั้งที่หนึ่งนะ หนึ่งดังนะครับ สองดัง สามดัง สี่ดัง ห้าดังก็แสดงว่าขดลวดไม่ขาดแล้วก็มันไปดูดให้หน้า contact หรือสะพานไฟเนี่ยต่อวงจรได้ครบห้าครั้ง แต่ยังไม่ได้บอกว่ารีเลย์ตัวนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ก็ต้องพิสูจน์ต่อ ครูก็ไปหาสายไฟมาใหม่ นะไอ้ขั้วที่มาจากแบตแล้วไปมอเตอร์มันจะเป็นขั้วใหญ่นะคุณก็หาหางปลาหรือขั้วสายไฟใหญ่มาอ่ะ ครูก็เสียบ นะครับเสร็จแล้วนะครับครูก็เอา test lamp เนี่ยหนีบไปที่ขั้วใหญ่อีกฝั่งหนึ่ง อ่า ส่วนอีกปลายหนึ่งของ test lamp นะครับสมมติว่าเราทำอยู่คนเดียวนะครับครูก็จิ้มเข้าไปกับขั้วลบ หลังจากนั้นให้ครูจับขั้วบวกสีแดงกับขั้วที่ไฟจากแบตเตอรี่มารอรวมเป็นอันเดียวกันอย่างนี้ นะครับ อ่าแล้วครูก็จะแตะไปห้าทีให้ท่านสังเกตนะครับห้าทีเนี่ย test lamp ติดทั้งห้าทีไหมเอานะครับครั้งที่หนึ่ง หนึ่งติด ครั้งที่สอง test lamp ติด ครั้งที่สาม test lamp ติด ครั้งที่สี่ test lamp ติด ครั้งที่ห้า test lamp ติด เพราะนั้นห้าที test lamp ติดทุกทีเลยก็แสดงว่ารีเลย์ตัวเนี้ยไม่ได้มีปัญหาอะไร นะผ่านเอาไปใช้งานต่อ แต่เดี๋ยวครูให้ดูรีเลย์ตัวที่มีปัญหานะครับสักครู่หนึ่งอ่ะ สักครู่นะ ตอนนี้พี่ปุ้ยเป็นตากล้องให้อยู่ อ่ะคือครูก็เช็คเหมือนเดิมนะครับเช็คเหมือนเดิม อ่ะขออนุญาตนะ สักครู่นะครับ อ่ะ ครูก็หาสายไฟมาสีแดงบวกสีดำลบเหมือนเดิมนะครับเสียบเหมือนตัวแรกเลยครับอ่ะสีแดงครูเสียบเข้าขดลวด สีดำเสียบขั้วลบอีกฝั่งหนึ่งของขดลวดอ่ะครูก็เสียบ พอเสียบเสร็จก็เหมือนเดิมครับคือครูก็เช็คก่อนว่าขดลวดขาดหรือไม่ขาดถ้าเช็คแล้วขดลวดขาดก็ไม่ต้องไปเช็คสะพานไฟหรือหน้า contact อ่ะ ครูแตะขั้วบวกนะครับแล้วฟังนะครับครูจะแตะที่ขั้วลบห้าที มีเสียงดังของรีเลย์นะครับแต่ในโทรศัพท์หรือในกล้องท่านอาจจะได้ยินไม่ชัดดังนะครับครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ดังนะ สามก็ดัง สี่ก็ดัง ห้าก็ดังครับก็แสดงว่าขดลวดไม่ได้ขาดสามารถดึงให้หน้า contact เนี่ยต่อวงจรได้แต่ถ้าเกิดเราไม่เช็คต่อว่าหน้า contact มันต่อแล้วไฟมันวิ่งออกจริงไหม เราก็ไม่รู้ถึงปัญหา ก็ทำเหมือนเดิมครับครูก็เอาสายไฟสีแดงเส้นใหญ่ขั้วใหญ่ มาเสียบเข้า โอเคนะแล้วครูก็เอา test lamp นะครับหนีบเข้ากับขั้วใหญ่ ของรีเลย์ เสร็จแล้วทำเหมือนเดิมอีกครับจับสายสีแดงสองเส้นเนี่ยเข้ากับขั้วบวกแบตเตอรี่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับท่านดูที่ test lamp นะครับครูแตะครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่หนึ่ง เสียงรีเลย์ทำงานนะครับแต่ test lamp ไม่ติด ครั้งที่สอง เสียงขดลวดรีเลย์ทำงานครับแต่ test lamp ไม่ติด ครั้งที่สาม เสียงขดลวดรีเลย์นะครับดึงให้หน้า contact ต่อแต่ test lamp ไม่ติด ครั้งที่สี่ใช่ป่ะครับพี่ปุ้ยครั้งที่สี่
ใช่ครับ สี่แล้ว
เสียงขดลวดนะครับดึงให้หน้า contact ต่อวงจรแต่
ดังตึ๊ก
test lamp ไม่ติด
ใช่
ครั้งที่ห้า
ตึ๊ก ก็ไม่ติดอีก
ก็ไม่ติดครับ เห็นไหมอย่างนี้ชัดเจนกว่านะครับเพราะนั้นเราจะมาบอกว่าได้ยินเสียงติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กมันต้องทำงานครูบอกมันไม่มันไม่จำเป็นครับหน้า contact ข้างในมันไหม้มันสกปรกหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ถ้าเกิดท่านเช็คแบบนี้แล้วเนี่ยหน้า contact มันไม่ต่อวงจรให้ไฟมันวิ่งออกไม่ได้ ท่านจะแกะมาซ่อมมาขัดทำความสะอาดนะคือเรื่องของท่านอันนี้คือครูไม่ไปยุ่งเกี่ยว นั้นตัวแรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีตัวที่สองก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันเสีย อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูให้ดูตัวที่สาม อ่าช้าหน่อยนะครับช้าหน่อย
อืม
อ่ะ ตัวที่สามนะครับ ไอตรงเนี้ยที่ที่เป็นสกรูยึดเนี่ยนี่คือแทนไฟที่มาจากแบตเตอรี่แล้วอีกขั้วหนึ่งคือปลายมอเตอร์สตาร์ทนะครับอ่ะ เดี๋ยวครูขออนุญาตสายนี่คือครูไม่ขออนุญาตถอดสลับบวกลบไม่เป็นไรนะครับแค่ทดสอบเหมือนเดิมครับคือครูเช็คขดลวดก่อน สีแดง บวกสีดำลบอ่ะแล้วครูแตะห้าทีเหมือนเดิมนะครับครั้งที่หนึ่ง
ดัง
อ่าทำงานนะรีเลย์ทำงานนะครับมีเสียงดังแต๊กครั้งที่สอง
ทำงาน
ทำงานครั้งที่สาม
ทำงาน
อ่าครั้งที่สี่
ทำงาน
ครั้งที่ห้า ก็แสดงว่าขดลวดไม่ได้ขาด แต่เราทราบไหมครับว่าแล้วสะพานไฟมันต่อวงจรแล้วมันจ่ายไฟออกหรือเปล่าเราไม่ทราบ เพราะนั้นพอไม่ทราบก็เช็คเหมือนได้สองตัวเมื่อสักครู่อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตเอาเนี่ยมาแทนเป็นขั้วบวกนะครับอ่าแตะเข้าขั้วบวก ส่วนอันเนี้ย ก็คือ หนีบเข้ากับ test lamp เดี๋ยวมันจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่าสกรูนะครับ มันไม่ใช่ ขั้วหนีบง่ายๆอ่ะ ห้าทีเหมือนเดิมนะครับ ดูนะครั้งที่หนึ่ง รีเลย์ทำงานนะครับ แต่ test lamp ไม่ติด ครั้งที่สอง ไม่ติด อ่าเดี๋ยวหาว่าครูแตะนี้ไม่ดีอีกนะครับ ครั้งที่สาม
ไม่ติด
ไม่ติด ครั้งที่สี่
ก็ไม่ติด
ครั้งที่ห้า
เงียบ
อ่าพอครั้งที่หกเป็นไงครับติด
ติด ติด
ติด
ไม่ติด อ้าว
ไม่ติดอีกแล้ว
ติดมั่งไม่ติดมั่ง
เนี่ยชัดเจนไหมครับ
สิบที สิบทีติดสองที
อ่า เหมือนอย่างที่ท่านหนึ่งคอมเมนต์มาถามครูว่า เดี๋ยวเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทใหม่แล้ว เดี๋ยวก็ติดบ้าง เดี๋ยวก็ไม่ติดบ้าง คือเรายังไม่เช็ครีเลย์เลย มอเตอร์สตาร์ทของแท้เนี่ยตัวละพันกว่าบาท ในขณะที่รีเลย์เนี่ยตัวละหลักร้อยบาท แล้วเรายังไม่เช็คอะไรเลย แต่เราได้ไปซื้อของแพงมาเปลี่ยนก่อน อันนั้นถ้าเกิดในกรณีมันเป็นรถของเราก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเกิดในกรณีเป็นรถลูกค้าล่ะครับ พี่ซื้อมอเตอร์สตาร์ทมาเปลี่ยนเลยชัวร์ ลูกค้าฟักตังค์ให้เราไปซื้อมอเตอร์สตาร์ทมาแล้วปรากฏว่าพอติดตั้งมอเตอร์สตาร์ทเข้าไป สตาร์ทไปสิบทีอย่างเงี้ยมอเตอร์หมุนสองทีอีกแปดทีไม่หมุน เป็นไงล่ะครับ ลูกค้าก็มองเราเลิ่กลั่กเลย เพราะฉะนั้นถ้าถ้าถามครูครูไม่อยากจะตอบนะครับ แต่ถ้ามีรถมาอย่างเงี้ยคือครูเช็คก่อน อ่าสตาร์ทไปสิบที ติดสองที มีไฟ test lamp ติดสองที อีกแปดทีไม่ไม่ติดเลย ครูก็บอกเลยว่า อันเนี้ยรีเลย์น่าจะมีปัญหาเปลี่ยนรีเลย์ตัวละหลักร้อย กลับไปเปลี่ยนมอเตอร์สตาร์ทตัวละหลักพันบางรุ่น อาจจะตัวละสองพันสามพันกว่าบาท นั้นเช็คให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยน แล้วเสียงที่เราได้ยินทุกครั้งที่เวลาเรากดปุ่มสตาร์ทสวิตช์สตาร์ทเสียงรีเลย์ทำงานดังแป๊กแป๊กก็ไม่ได้การันตีว่ารีเลย์ตัวนั้นไม่เสียนะครับ เพราะนั้นคลิปนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เช็คให้ดีก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะก็ขอขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ